ขอเตือน ใจ นี้ สะกิดใจ หน่อยฟังแล้วอย่าน้อยใจ เลยนะ
พบกับหลวงอุเทนครับ
ให้ยกส่วนบุญละแทนคุณบิดาให้ยกส่วนบุญละแทนคุณ
ถูกโดนเนรเทศออกจากเมือง เป็นขอทานครับพี่น้อง
มารดา ลูกโลกจ้า เจ้าจงจดจำ ฟังคำพระท่านก็เทศนา พระคุณมารดา พระสงฆ์เลิกรำไม่ถูกเข้าเล่ากาท่านว่า ยังต่ำนะเอามาเทียบคำละไม่เท่าทันเลยเจ้าเป็นทารก เออดิ้งดิ้งเกินดิ้งเกินดิ้งเกิน เจ้าเป็นทารก ตกถึงฟากโยนความลำบากให้กับมารดาและต้องเอ็นกายอังโนยางกายาอย่างน้อยนะนะก็ตั้งสิบกว่าวันแค่เบียด
นี่นะฮะหลวงอุเทนยังไม่ตายนะครับ
สวัสดีครับ
เออลองเพาะดีวะเนี่ย
หลวงพ่อครับจะเป็นหมอทำขวัญแล้ว
เป็นหมอทำขวัญแล้ว
ใช่แล้วครับ
แข่งแข่งเลยมีคู่แข่งเลยเนี่ย
นี่ครับขอบคุณครับ
พบกับพระเอกหมอน้องขวัญนะครับมีงานหาไปได้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ราคาไม่แพงนะครับหมอน้องขวัญพร้อมวงปีพาดวงใหญ่นะฮะ
ตอนแรกก็เป็นพวงดีแหละ
ทำไมอ่ะ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ชักแยกกันแล้ว
แม็กหมด
แม็กหมด
นะแกะใบสีให้ดูแกะเป็นไม้สี
เฮ้ยอะ
ว่าชันตนนั้นนะช่างเลอช่างล้นแล้วก็เสียเป็นนาคนาเป็นนาจากคนจากแค่โอ้ย นิ่งเกลือนิ่งเกลือ มึงร้องเองเลย กูไม่ร้องแหละ
เขาเรียกลูกคู่เนี่ย โอ้โห
อย่างมึงเขาไม่เรียกลูกคู่หรอกเขาเรียกลูกหู
เรียกอะไร หัวเราะแล้วหัวเราะแล้ว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีโอ้โห ร้องเพลงก็เพราะ
ครับผม
แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย ยังไงนะมึงยังไงเนี่ย
ผมไปขอทานครับ
เป็นขอทาน
ใช่แล้วครับ
ทำไมถึงขอทานอ่ะ
ผมไม่มีจะกินครับ
ไม่มีจะกิน
ครับ
ไม่มีจะกินทำไมอ้วนขนาดนี้
งานไม่ค่อยมีครับอยู่บ้าน
โอ้โหไองานน่ะมันมีนี่แหละ
ครับ
เออไม่ใช่ไม่มีงานน่ะมันมี
ครับ
ว่าโอ้โหอ้วนตุ๊บเลยดูที่เนี่ยชุดดูดูเต่งตึงไอ้นี่รัดเลย
กินกิน กินข้าวเยอะครับ
ไม่ใช่กินข้าวเยอะหรอก
กินอะไรอ่ะ
อ้วนๆอย่างนี้แสดงว่ากินช้างบ่อยนะ
กินอะไรอ่ะ
จะกินช้างไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
คนอะไรกินช้าง
กินช้างเนี่ย
กินอะไรอ่ะ
กินช้างนี่แหละช้างตัวตัวนี่แหละ
พูดอะไรเนี่ย
ก็พูดอะไรก็กินช้างนี่แหละ
ไม่กิน
แล้วกินอะไร
ก็กินข้าวนี่แหละ
เออนั่นแหละข้าวนั่นแหละ ก็เห็นกินแกงช้างอยู่
แกงอะไรวะ
แกงช้างอ่ะ
สวัสดีครับพี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
เมตตาปราณีสงสัยจะเป็นคนร่ำคนรวย
คนละเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นคนจน
ครับ
ทำไมถึงจน
ใช่กูยังงงเลย
เออ
มึงกระโดดไปเล่นได้ยังไง
ทำไมถึงจน
ผมผมไม่มีจะกินครับ
ไม่มีจะกินทำไมถึงไม่มีจะกิน
ก็ไม่มีจะยัดหานะครับ
ทำไมไม่มียัดหา
ก็ไม่มีจะแดกอะครับ
ทำไมไม่มีจะแดกอ่ะ
ไปถามพ่อมึงดูสิครับ
ไปใส่เยอะก็ไม่ได้ โอ้โหดู
สวัสดีครับพี่ผมไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้ว
โอ้ดี ไม่ได้กินข้าว
ผมขอทานหน่อยเถอะครับพี่เป็นคนรวย
หิวข้าวสิ
หิวข้าวครับ
หิวข้าว
ครับ
รอก่อนแป๊บนึง
ดูสิแม่มาเจอคนใจดี สงสัยคงวันนี้คนจะได้ตังค์เยอะ ไม่ได้มากันนานอัดอั้นกันนานสิพวกแก
อัดอั้นอะไรเรา กำลัง
ดูสิเนี่ยลูกผอมขนาดนี้แล้วทำให้ยังไงเนี่ย โอ้จะมาเป็นพวงไม่เป็นนะไว้คุณ แย่กันละแม่คุณ
เอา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 
สวัสดีครับขอบคุณครับ เฮ้ยพี่
อะไร
ให้ช้อนผมทำไมเนี่ย
เอากับมึงบอกแกไม่ได้กินข้าวมึงก็เอาช้อนไปเลยอยากกินแล้วมึงก็ตักกินเอาสิน้อง
ผมไม่ผมไม่ใช่หมายความอย่างนั้นผมหมายความว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ตังค์อย่างเขาบ้างเนี่ย
เอาตังค์
ครับ
เอาตังค์
ครับ
มึงอยากได้อะไรมึงบอกกูมา
โอ้ยผมไม่กล้าขอแล้วครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ไม่ขอ
มึงบอกมันเลย
โอ้จะดีเหรอครับพี่
ดีบอกมันเลยจะเอาเท่าไหร่
เออผมขอห้าแสนแล้วกันครับ
ฮะ
ห้าแสน
ห้าแสน
ครับ
ห้าแสนพอปะ
พอครับ
พอไม่พอห้าแสนพอไหม
พอครับผม
กูถามห้าแสนได้พอไหม
ผมบอกว่าผมพอไงครับ
กูเนี่ยจะพอให้มึงไหม
ถ้าเกิดพี่ให้ห้าแสนผมมาเนี่ยผมจะไปซื้อช้างมานะครับ
โอ้โห
ไปซื้อช้างจากบ้านลุงเมิน เอามาเลี้ยงที่บ้านผม
ลุงเมินมีทั้งช้างมีทั้งเสือมีทั้งสิง
พี่ครับ พี่
ว่าไง
ทำบุญทำทานครับผมหน่อยพี่เป็นคนที่มีสง่าราคีมากเลยครับ
สง่าราศี
สุดยอดเลยครับพี่
เออมึงนี่ พูดจะหาว่าพูดเถอะ
ครับพี่
กูนี่นะเคยทำงานนอกมาก่อน
เฮ้ยพี่เคยไปประเทศนอกด้วยเหรอ
ใช่ทำงานประเทศนอกเลย
พี่ทำงานอะไรอ่ะ
ขายพรม
เฮ้ยพี่ขายพรมจากุซซี่หรือว่าเป็นพวกไอ้นี้เหรอแบบพวกแบบพรมที่มียี่ห้อดังๆนี่เหรอครับ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
พรมอะไรล่ะครับพี่
พรมจารีเมียกูเนี่ย
เมียพี่เป็นกะหรี่เหรอครับ
เฮ้ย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 
เอาไปด้วยคนเนี่ย
อันนี้ไปไม่ได้ ขึ้นเครื่องไม่ได้
ทำไม
คนขับเครื่องบินตกใจลงจอดวืบเลยไปไม่ได้
ทำไมครับพี่
ไม่ได้นะเนี่ยพูดอย่างนี้ไม่ได้เสียหายเมียพี่เสียหาย
เสียหายยังไงครับ
เขาไม่ได้เรียกว่าเขาไม่ได้เรียกว่านั้นอะไรนะ
กะหรี่
เขาไม่ได้เรียกว่ากะหรี่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าสถานีจอดหำ
แล้วถ้าเกิดแถวบ้านเราเรียกอะ
ซ่องกะหรี่อย่างที่มึงบอกนี่แหละ ไม่เป็นไรพูดถึงกูไม่เป็นไร
ครับพี่
พูดถึงพ่อ
เฮ้ยมีพ่อด้วย
พ่อได้ทำอสังหาริมทรัพย์
โอ้โหบ้านพ่อพี่เนี่ยรวยมากมากเลยเหรอครับ
รวยมาก
ทำอสังหาริมทรัพย์
ใช่แล้ว
สงสัยทำบ้านจัดสรร
โอ้โหสูงกว่านั้น
โอ้โหสงสัยจะเป็นเจ้าของคอนโด
โอ้โหสูงกว่านั้น
สงสัยตึกใบหยกคงจะเป็นของพ่อพี่
สูงกว่านั้นอีก
แล้วพ่อพี่เป็นอะไรล่ะครับ
พ่อกูขายศาลพระภูมิ
สูงมากเลยพ่อมึง
สูง ยังไงก็ต้องอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
ใช่
พูดถึงแม่
เฮ้ยแม่แกแล้ว
พูดถึงแม่
แม่พี่มาอีกแล้วเหรอครับ
แม่พี่เนี่ยขายที่
เฮ้ย แม่พี่เนี่ยขายที่ดินเหรอครับ
ขายที่นอนครับ
มึงก็ตัดเล็บไปให้น้อยกับกูหน่อยนี่ต้องไปที่นอนด้วย
ที่นอนน้อยกว่าที่อยู่แล้ว
จริงเหรอครับ
จริง
พี่ครับไม่ทำบุญหน่อยเหรอ
โอ้โหจะทำบุญเหรอ
ครับ
ไม่มีเวลาแล้วเนี่ย ไม่มีเวลาแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับงั้นผมไม่ต้องกวนพี่แล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดไปทำงานก่อน
ครับพี่ครับ
เออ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 
ดูสิแม่ จะเจอคนรวย จะเจอแม่แม่แต่ละที่ก็นานๆเจอดูสิวันนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องมาทุกวันนะ ชุดกำลังจะเสร็จนะช่วยกันด้วยนะอย่าลืม ดูสิแม่ แม่แม่หมู มีแบงค์พันแลกไหมครับผมมีห้าร้อย แลกได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เลย เอ้า พี่ พี่ทำงานอะไรเนี่ย
อ่ะ
พี่ทำงานอะไรเนี่ย
ขอทานพระราชอาณาจักร
จริงเหรอ
ที่
มีบริษัทตัวเองด้วยเหรอ
มีบริษัท
บริษัทอะไร
นี่แหละบริษัทขอทานจำกัดมหาชน
เฮ้ยจริงเหรอครับ
นี่อยากจะมาอยู่แก๊งขอทานพี่ไหม
โอ้สงสัยผมจะไปอยู่แก๊งพี่ไม่ได้เหรอครับเพราะผมแต่งตัวมีสกุลกับพี่เยอะเลย
ทำไม เขาจะได้สงสารเขาจะได้ให้ตังค์อีก
โอ้ยแค่พี่โกนหัวเขาก็สงสารแล้วครับพี่
ได้เห็นไหมเมื่อคืนเห็นไหม
เห็นอะไรครับ
วัดชงคีรีอ่ะ
ครับผม
อีคนนั่งอยู่หน้าโบสถ์อ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่
อันนั้นน่ะลูกสาว
ลูกสาวพี่เหรอแต่ทำไมขาเขาขาดล่ะพี่
โอ้ โอ้โหอีหาจับอีวันนั้นมันนั่งอยู่วัดคุ้งยาง
ทำไม
ทำยอดไม่ดีตัดขาแม่งเลยเผื่อได้ยอด
จริงเหรอ
เดี๋ยวให้ดูนะ
ฮะ
พรุ่งนี้กลับไปเล่นที่เชิงคีรีอีกถ้าทำยอดไม่ดีอีกพรุ่งนี้กูจะควักลูกตาให้ไปดู
เออ จริงเหรอครับพี่
จริงทำยอด
พี่ครับเอางี้กันเรายังไม่ต้องขอทานเอางี้กัน เรามาเป็นเพื่อนกันไหม
เอาได้เป็นเพื่อนกัน
อ่ะโอเค
แล้วแบ่งโซนกันแล้วแบ่งโซน
แบ่งโซนกันเลย
เดี๋ยวเองเอาบ้านสวนใต้เดี๋ยวข้าเนี่ยเอาบ้านสวนเหนือ
ครับ
โอเค เนี่ย
ครับพี่
ดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวมึงเนี่ยไม่น่าเป็นขอทานตั้งแต่กำเนิด
ผมไม่ได้ไปขอทานตั้งแต่กำเนิดผมจะเล่าให้พี่ฟังนะ
เอาอ่า
พี่รู้ไหมก่อนที่ผมจะมาเป็นขอทานเนี่ย ผมเนี่ยเป็นทหารอยู่ในเมืองมาก่อน ผมมีชื่อว่าหลวงอุเทนครับ มันจะขาดมันก็ให้มันขาดไปเลยที่เนี่ย
ตายแล้วขาดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับยายคนนี้นะครับนานๆมาทีหนึ่งนะฮะ
นานๆมา
ให้ห้าร้อย เป็นเด็กเดินรางวัลไปแล้วไหมคุณ
นานๆมา
ตัดผมน่ารักซะด้วย
แต่ผมบ๊อบ อายุเพิ่งยี่สิบกว่าๆแล้วอายุเนี่ย
จริงเหรอ
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบเหลือน้อยแล้วสิดูท่า พี่ผมเนี่ยนะเป็นทหารอยู่ในเมืองผมมีชื่อว่าหลวงอุเทนครับ
หลวงเทน
ใช่แล้วครับ
เออ
พี่รู้ไหม มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีคนที่ขบฏเจ้าผมเนี่ยเข้าไปช่วยทุกสิ่งทุกอย่างพอจับตัวโจรได้เสร็จปุ๊บก็ให้พระองค์ท่านเนี่ยตัดสินความและซักไซไล่เลียงว่าใครเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังพี่รู้ไหมไอ้โจรคนนั้นผมจำชื่อได้แม่นเลยมันชื่อไอ้เฮียโชค เพราะไอ้เฮียโชคตัวเดียวนี่แหละพี่ที่มาทำให้ผมอยู่ทุกวันนี้ดูสิผมต้องจากลูกจากเมียกันมาเฮ้ยพี่จะไปไหนครับ
เพราะเอิญนึกได้
นึกได้ไหมพี่
นึกนึกได้มันมีธุระสำคัญพอดีเลย
เออไม่เป็นไรพี่ไปนั่งฟังผมก่อน
นั่งฟังนั่ง
พี่รู้ไหมไอ้โชคเนี่ยตอนแรกอ่ะเจ้าก็ถามมาดีๆว่าใครเป็นคนสั่งฆ่ามันบอกหลวงอุเทนและเจ้าก็ชี้ตัว มอนตอนแรกเนี่ย มันชี้ตัวใครไม่ถูกพอตอนสุดท้ายมันมาชี้ผมเจ้าก็เลยโกรธเคืองผมไล่ผมออกมาจากเมืองถอดยศผมทุกสิ้นทุกอย่างยึดเมียยึดทองพระคลังย้อนนู่นเฮ้ยไปไหน ไอ้เน่ง
เน่งไหนแล้ว
มึงนี่แหละ นี่พี่รู้ไหมผมบอกเลยผมกำความแค้นไว้มากผมขอทานตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ผมได้เงินก้อนแรกผมซื้อมาเลยผมซื้อไอ้นี่เลยพี่ ผมซื้อมีด ผมซื้อมีดไว้ฆ่าไอ้โชค ถ้าเกิดผมเจอไอ้โชคที่ไหนแม้แต่ว่ามันนั่งผมก็จะฆ่ามัน
โชคน้อง
ถ้าเกิดผมเจอไอ้โชคที่ไหนแม้แต่ไอ้โชคนอนผมก็จะฆ่ามัน
ยืนยืนเออยืน
ถ้าเกิดผมเจอไอ้โชคที่ไหนแม้แต่มันยืนผมก็จะแทงมันที่นั่น
มึงเกิดมาเคืองอะไรมานักหนาเนี่ย
พี่ครับพี่รู้ไหมผมเก็บตังค์ไว้เลยก้อนแรกที่ผมขอทานได้ผมซื้อมีดไปฆ่ามันผมเจอไอ้โชคที่ไหนผมจะแทงมันที่นั่น อะไรพี่
โอ้ยไอ้หนุ่ม
ครับ
มีดคะแนน
เออ
จะไม่ทำอะไรมันได้แล้วมีดโกนขนเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพี่มีดนั้นไม่เป็นไร
เออ
ผมเก็บตังค์ไว้สักหนึ่งได้ก้อนหนึ่งผมซื้อปืนเพื่อจะไปฆ่าไอ้โชคครับผม แต่ผมอนิจจาน่าสงสารผมเป็นคนจนครับซื้อได้แค่ตัวปืนลูกปืนไม่มีตังค์ซื้อครับพี่
จริงไง
จริงครับ ผมก็เลยเก็บตังค์อีกหน่อยครับพี่พอเก็บตังค์เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยซื้ออีอันนี้ไว้เลย ผมเจอไอ้โชคที่ไหนผมจะฆ่ามันที่นั่น ผมจะตัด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  ตัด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 ไม่เหลือเลยครับพี่
ตัดตัดได้หมดเลยหรือไง
พี่ครับ
ฮะ
แต่พี่หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
อะไรนะ
พี่หน้าตาเหมือนไอ้โชคมากเลย
ไม่เหมือนแล้วจะมาไงเรา
อ๋อ
ไม่เหมือน ไม่ไม่
พี่ครับ
ไม่กลัวแล้วมีชนีเราวิ่งหนีทัน
พี่พี่
แต่ปืนไม่มีลูกไม่มีลูก
พี่ พรุ่งนี้พี่มีงานที่ไหนนะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้พี่มีงานที่ไหน
พรุ่งนี้มีงานที่เชียงคีรีนู่น
เชิงคีรีเหรอ
ใช่เชียงคีรีที่สับ
อ๋ออ่ะครับพี่ ผมไม่มีวาสนาผมเก็บไว้ที่พี่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีลูกอ่ะ
ก็ปืนไม่มีลูกมึงจะซื้อมาทำไมน่ะ
เก็บไว้ดีๆแล้วกันครับ
เออ ปืนไม่มีลูกจะบ้าหรือเปล่ามึงจะไปยิงใครลำปืนไม่มีลูก
เก็บไว้ดีๆนะพี่นะมันลั่นโป้งป้าง
อุ้ย
เฮ้ยพี่ พี่เป็นไงบ้างเนี่ยมาดูสิโอ้โหพี่
ทำไม
ไปโรงพยาบาลแล้ว
ไปทำไม
ขนพี่ดำหมดเลยหยุกหยุยหมดเลยไหม้หมดเลยอ่ะ
มันไหม้อยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้ยหน้าน็อตเมื่อกี้มึงบอกไม่มีลูกล่ะ
อ๋อผมลืมไปครับมันคากระบอกเข้าไว้
โอ้ขาก็บอก
พี่ครับ
ว่าไง
พี่หน้าตาคุ้นๆมากเลยเหมือนไอ้โชคมากเลยพี่
เหมือนยังไงเรา
เหมือนจริงๆครับ
อะไรแล้วอีหานี่มันจำหน้าได้แล้วต้องปลอมตัวก่อน
พี่
แล้วใจเย็นเออเออ
พี่ครับ
เออเดี๋ยวกูบอกขอทานแม่ก่อนไปขอทานแม่ก่อน
แม่จ๋าดูสิเนี่ยจะมาเจอไอ้โชคหาตามค่ายโชคถ้าเกิดใครรู้จักไอ้โชคเนี่ยแม่บอกฉันบ้างนะจะได้ไปฆ่ามันตรงตัวแล้วดูสิเนี่ยมีเจอใครก็ไม่รู้ดูสิพี่
ปลอมตัวแล้วสบายใจ
พี่ครับ ฮะ ไอ้โชคอย่าอยู่เลยมึงตาย ตายไอ้โชค เฮ้ยพี่ พี่ไม่ใช่โชคเนี่ย
ไม่ใช่อะเจ๊
พี่เหมือนหลวงพ่อมากเลย ขนตาหลุดขนตาหลุด
ไอ้หน้าแมวลิเกกับตะเข็บ
กลับตะเข็บไงพี่
พออีตอนไม่ปลอมตัวเสือกจำไม่ได้ พอปลอมตัวเสร็จจะหายจำกูได้อีก
หมดแล้วครับพี่พี่ครับเอางี้กัน
เอาไง
เราไม่ต้องมัวช้า
ไม่หมดช้า
เอางี้กัน
เอา
ผมเนี่ยเอาพี่เป็นเพื่อนดีกว่า
ฮะ
เอาพี่เป็นเพื่อนได้ไหม
เอาไม่ได้ต้องเอาเราเป็นเพื่อนกัน
เออกูไม่เอามึงหรอก
โอ้
หน้าตามึงน่าเอามากเลยเอางี้กันเดี๋ยวออกตามหาเมียผมกับลูกผมหน่อยรีบไปพี่
เราต้องเป็นเพื่อนกัน ปะปะ รีบไปนะช่วยหา
นี่นะครับไอ้โชคมันหลงอุ